สวัสดีครับ อันนี้คือ Day หนึ่งจุดห้า นะครับผมก็จะมีพวกแบบฝึกหัดนะ แล้วก็พวกเทคนิคเสริมนะครับคำแนะนำเพิ่มเติมนะ สิ่งสำคัญที่จะให้โฟกัสเลยก็คือเรื่องของระเบียบนิ้วนะ อย่างที่ผมเน้นย้ำในวันแรก ทริคที่ผมใช้ในการจัดระเบียบนิ้วนะครับทำให้การเล่นของผมเนี่ย สามารถสร้างความเร็วได้สูง แล้วก็แล้วก็ไม่ใช้แรงของมือซ้ายมากเกินไปใช้แรงกดที่พอดีนะครับ คือเทคนิคที่ผมเอามาจาก การเล่นไวโอลินนะครับ เคยเล่นไวโอลินอยู่แป๊บหนึ่งนะครับนะเขาจะมีการวางนิ้วที่เป็นระเบียบมากนะครับ การเล่นกีตาร์คลาสสิกอะไรพวกเนี้ย อย่างที่ผมบอกคลาสสิกเนี่ยเป็นพื้นฐานที่ดี แล้วมันจะทำให้เราต่อยอดไปในทางอื่นๆได้ง่ายนะครับ ถ้าต่อไปคุณจะวางมือแบบบลูอะไรเงี้ย มันก็ได้นะครับ ถ้าลองกลับไปสังเกตที่ผมโซโล่ปั่นเร็วๆให้ดูเนี่ย สังเกตนิ้วผมจะไม่แตกออกจากกันเท่าไหร่ นิ้วทุกนิ้วนะจะอยู่ในลักษณะที่อยู่ใกล้ๆกันช่วยกันนะครับ คือถ้าให้คิดง่ายๆ คือนิ้วน่ะอย่างที่ผมบอกมันคือเพื่อนกัน อย่าให้เขาทิ้งกันไปนะครับ เทคนิคเพื่อนไม่ทิ้งกันนะ โอเคมาแบบฝึกหัดแรกอ่าดูตามแท็บนะครับผมนะอ่าแท็บจำได้ไหม ก็คือนะมีทั้งหมดหกเส้นนะครับ เส้นข้างบนสุดคือเส้นหกนะ แล้วก็สอง สามลงมานะครับ คราวนี้บนเส้นสามก็มีเลขเจ็ดนะครับนะก็คือช่องที่เจ็ดนะอันนี้ผมขอให้ใช้นิ้วชี้ในการกดช่องที่เจ็ดนะครับ แบบฝึกหัดนี้มีแค่ช่องเดียวเลย เราจะมาฝึกให้นิ้วมีความใกล้กันก่อนนะครับ ก็คือ ผมแค่เลื่อนนิ้วทุกนิ้วเนี่ยสี่นิ้ว โดยที่มือขวาเนี่ย เราดีดอยู่เส้นเดียวเลย พยายามให้เสียงมันออกมาเท่าเดิมทุกนิ้ว โดยที่นิ้วชี้ไปนิ้วกลางเนี่ย ไอ้เจ้านิ้วกลางเนี่ยมันก็ต้องรอพร้อมที่จะสไลด์เข้า มาอย่างนี้แหละ อ่า นิ้วต่อไปนิ้วนาง นิ้วนางก็ต้องพร้อมมาละ ตรงนี้เราจะได้ฝึกการควบคุมนิ้วเนี่ย ให้เขาอยู่ใกล้กัน คือพร้อมที่จะเล่นตลอดเวลา ทำไมนิ้วกลางจะต้องมารอ นิ้วนางจะต้องมารอ นิ้วก้อยจะต้องมารอนะครับ ในการเล่นกีตาร์เนี่ย โน้ตมันก็เล่นไล่กันไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นโน้ตต่อไปเนี่ยเราก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับนะ โน้ตต่อไปต้องใช้นิ้วกลาง นิ้วกลางก็ต้องพร้อมไปอยู่ใกล้ๆตำแหน่งนั้นนะครับ ตรงนี้คือเรามาลองกันที่ตำแหน่งเดียว ผมเล่นช้าๆ กลาง นาง ก้อย สังเกตมันติดกันเลย ถ้าเกิดไม่มองมือซ้ายเนี่ย เสียงมันจะต้องออกมาคล้ายกับที่เราไม่ขยับนิ้ว นี่ผมขยับ มีนิดนึง นะเอาแค่ขาไปก่อน นะแล้วมือเนี่ยมันจะอยู่ในฟอร์มคราวนี้ขากลับด้วยพอเราถึงนิ้วก้อยเนี่ยไอ้สามนิ้วที่เหลือเนี่ยสังเกตมันจะไม่กระตกกระตากออกไป มันจะพร้อมที่จะรอการกลับมา ของผมมีเด้งๆนิดนึงนะมันก็เป็นธรรมชาตินะครับนิ้วเราก็เป็นธรรมชาติมันก็ต้องมีแบบ เด้งๆต้านๆบ้างนะครับ สำคัญคือเรื่องแรกมือก่อนนะ แล้วก็เราไม่ต้องกดแรงถ้าแล้วก็ตรงเนี้ยเราจะได้ฝึกเรื่องของน้ำหนักการกดด้วยนะครับ กดแรงให้พอดีมือขวาดีดด้วยน้ำหนักที่พอดี ลองเล่นพร้อมกันไหมผมขอโน้ตละหนึ่งจังหวะนะครับเล่นให้ดูก่อน มือขวาต้องดีดสลับตลอดนะเน้นสำคัญที่สุดคือฟอร์มมือและ sound ที่ออกมาเนี่ยจะต้องแบบลากยาว หนึ่ง สอง สาม สี่ ไอ้ตรงนิ้วเนี่ยด้านบนเนี่ย แทบจะเรียกได้ว่าแบบเหมือนสไลด์ไปอย่างนี้เลย นะครับ ไม่ต้องทำเร็วนะ พอเริ่มได้แล้วเนี่ยก็เป็นแบบ metronome ที่หกสิบเหมือนเดิมแล้วก็เล่นสองโน้ตในหนึ่งจังหวะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอเริ่มได้แล้วเนี่ยก็ลองไปเล่นที่ช่องอื่นบ้างก็ได้นะอันนี้ลองเซตที่หนึ่งช่องที่สิบสอง สำหรับคนที่มั่นใจหน่อยนะครับลองเล่นสี่โน้ตในหนึ่งจังหวะ โอเคตรงนี้ก็เอาไว้ซ้อมนะเอาไว้ฝึกแบบว่างๆคิดอะไรไม่ออกไม่มีอะไรทำก็ลองซ้อมตรงนี้ได้มันก็จะช่วยสร้างระเบียบฝึกการควบคุมนิ้วนะครับแบบฝึกหัดต่อไปเหมือน Day หนึ่งเลย นะ นะครับ คือเราไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือเริ่มที่ metronome ที่หกสิบ แล้วดีดโน้ตละหนึ่งจังหวะใช่ไหม ตอนนี้ทวนนิดนึงนะครับ เนื่องด้วยวันที่ หนึ่งจุดห้า เนี่ย เราเน้นเรื่องระเบียบนิ้วเนี่ย ตอนขาขึ้นเนี่ย เราเริ่มไปที่นิ้วชี้ เราดีดสี่เส้นล่างเสร็จแล้ว เรานิ้วชี้เราออกใช่ไหม พอนิ้วชี้เรากดปุ๊บ ไอ้สามเส้นล่างเนี่ยผ่อนออกมาได้นิดนึง พอผ่อนปุ๊บเนี่ย ไม่ต้องกลัวสายล่างมันไปโดนแล้วเสียงออก เพราะว่าเนื้อใต้นิ้วชี้เนี่ยตรงเนี้ย ไปบังไว้ให้เรียบร้อยละ สังเกตพอนิ้วชี้ผมลงปุ๊บ สามนิ้วนี้ไอ้สามนิ้วที่เหลือปล่อย แล้วสามนิ้วที่เหลือเนี่ย ก็มารอ มารอเพื่อนตรงนี้ มารอเพื่อนนิ้วชี้ คล้ายๆกับที่เราเล่นตรงนี้ ชี้ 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 อ่า แบบฝึกหัด อ่า ทวนกันดูสักทีนึง เราไม่เล่นหนึ่งโน้ตในหนึ่งจังหวะแล้ว เรามาเล่นสองโน้ตในหนึ่งจังหวะกัน ก็เป็น นะ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นะ ลองเล่นพร้อมกันมา นะ ถ้าใครเรียน เดย์ หนึ่งมาแล้วต้องได้นิดนึงละ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ อ่า ย้ำอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดนะ เอาไว้ฝึกเพื่อพัฒนานะครับ ไม่ใช่แบบต้องฝึกเพื่อที่จะชนะหรือเร็วขึ้นที่สุดนะ แบบฝึกหัดต่อไปนะครับ เราเริ่มที่ สี่ สาม สอง หนึ่ง นะครับ พอเราเริ่มที่สี่เนี่ย ไอ้นิ้วที่เหลือเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วผมจะให้มารอ รอไว้เลย แล้วในอนาคตเนี่ยจะรู้ว่าทำไมเราต้องฝึกรอ เราต้องให้ไอ้แบบนิ้วสามนิ้วชี้กลางนางเนี่ยมารอก่อน เพราะว่าถ้าเราเล่นโน้ตที่มันมีหลายพวกโน้ตถอยๆเนี่ย ไอ้โน้ตที่แบบต้องเล่นต่อเนี่ยมันไม่มารอเนี่ยมันจะแบบเละทันทีเลย สี่ สาม สอง หนึ่ง สี่ ดีดลง สาม เรายกแค่นิ้วก้อยนิ้วเดียว ตรงนี้ช่วงแรกจะแบบยากหน่อยสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะ พอต่อไป ก็ยกนิ้วนางออก นิ้วนิ้วกลางออก แล้วยกออกเนี่ยไม่ต้องยกไปไกล นะเหมือนคลายออกมาแค่คลายออกมานะครับ ช่วงแรกเนี่ยซ้อมแค่นี้เลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้ ถ้าช่วงแรกก็ซ้อมเนี่ยเราซ้อม สี่ สาม สอง หนึ่ง พอเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เราจะลงวนมาอีกรอบหนึ่งเนี่ย ให้เราลงไปทั้งสามนิ้วเลย แต่ว่าไอ้ที่เรากดลงไปเนี่ยไม่ต้องแรงนะ ใช้น้ำหนักที่พอดีนะครับในการฝึกทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องดูแลเรื่องน้ำหนักอยู่ตลอดเวลานะ นะพอได้แล้วเราก็ไล่ขึ้น พอไล่ขึ้นเนี่ยเราจะต้องเริ่มที่นิ้วก้อยใช่ไหมครับ ไอ้นิ้วก้อยเนี่ย พอลงปุ๊บ ไอ้สองนิ้วที่เหลือเนี่ยมาพร้อมกันเลย หรือก็คือเราลงไปทั้งสามนิ้วเลย แล้วนิ้วชี้ค่อยตามมา ลงพร้อมกันสามนิ้วสังเกตนิ้วชี้ตามมาทีหลัง สามนิ้ว นะมันจะเป็นระเบียบ ถามว่าลงแค่สองนิ้วได้ไหมได้แต่ว่า ถ้านิ้วกลางลงไปได้เนี่ยแล้วเรารู้ว่าเราต้องเล่นผ่านนิ้วกลางแน่นอนเราก็ลงไปเลยครับ เนี่ยมัน โอเคคราวนี้ถ้าไกลพอได้แล้วเรามาเล่นกันหน่อยนะครับเล่นหนึ่งโน้ตในหนึ่งจังหวะพอนะครับ อ่ะดูก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่อย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สามไป มาโอเคมาย้ำเหมือนเดิมนะครับเหล่านี้นะครับเป็นแบบฝึกพัฒนาระเบียบนิ้วนะครับไม่จำเป็นจะต้องแบบฝึกแค่อย่างนี้อย่างเดียวนะครับเราก็ไปฝึกเพลงอะไรเนี่ยด้วยผสมกันด้วยและอันเนี้ยก็แบ่งเวลามาฝึกนะครับวันละนิดวันละหน่อยนะครับเพื่อ test นะเพื่อ test ความเร็วของตัวเองนะครับเพื่อ test ความสามารถหรือฝึกควบคุมนิ้วมากขึ้นนะครับพวกนี้ถือเป็นแบบฝึกหัดง่ายๆเพื่อให้เราจัดระเบียบนิ้วนะครับแต่สิ่งที่ยากคือเมื่อเราเพิ่มความเร็วไปเรื่อยๆแล้วพอไปเล่นกับพวกเพลงพวกนี้เนี่ยการซ้อมพวกนี้จะทำให้เราชินในเรื่องของการจัดระเบียบนิ้วอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งการจัดระเบียบนิ้วเนี่ย ในแต่ละบทเพลงในแต่ละท่อนเนี่ยก็มีความแตกต่างกันแต่ว่ามันจะมีพื้นฐานเนี่ยมันก็คือเรื่องของการ วางมือ การลงน้ำหนักนะครับและการจัดระเบียบนิ้วนะ อย่างสมมติว่า ผมเล่นสี่ สาม หนึ่งนะสองไม่เล่น ถ้าเล่นสี่ สาม หนึ่งไอ้นิ้วสามนิ้วหนึ่งก็ควรที่จะรออยู่แล้วถูกไหม อ่าถ้าผมเล่นหนึ่ง สาม สี่ล่ะไม่ต้องมีนิ้วอะไรมามากดรอแต่ว่าไอ้นิ้วสามนิ้วสี่ก็ควรที่จะอยู่ใกล้ๆไม่ไปไหนไกลอันนี้คือพื้นฐานการวางนิ้วนะครับถ้าได้แล้วก็ลองเพิ่มความเร็วเข้าไปเพิ่มไปเท่าไหร่เท่าที่คุณพอใจนะครับเต็มที่เลยนะครับตั้งแต่แบบฝึกหัดนี้นะครับก็เราจะเล่นกันที่เมโทรนอมหกสิบเหมือนเดิมแล้วก็เราเล่นสองโน้ตในหนึ่งจังหวะนะครับ นะแบบฝึกหัดนี้เป็นยังไง แนวนอน อันนี้เป็นการไล่ทุกช่องเลยไปจนนิ้วก้อยเราถึงเส้นที่สิบสองนะถ้าดูตามแถบเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน แบบฝึกหัดนี้นะครับสิ่งที่เน้นนิดนึงก็คือ การวางมือนะครับ นะ ไอพอพอมาเป็นช่องที่หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเนี่ยยากพอนิ้วมันต่างกัน แยกจากกัน นะแต่พอมาใกล้ๆเนี่ยสังเกตนิ้วมันก็จะหุบกันเข้ามานะครับเนื่องด้วยสเกลคอมันแคบมาเรื่อยๆนะ นะครับ มันจะมีการเลื่อนพอการเลื่อนเนี่ยก็คล้ายๆที่ผม ให้ยกสามนิ้วตรงนี้ออก แต่เราจะ ยกและพร้อมเลื่อนมาด้วย เพราะว่านิ้วชี้เนี่ยมันจะต้องทำหน้าที่กดช่องที่สองทันที ซึ่งนิ้วชี้เนี่ยเราไม่ต้องยกเราสไลด์มา สไลด์ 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 นะครับนะนี่ประมาณนี้ สาม สี่ ห้า หกนี้ได้หมดเลยครับต่อไปนะครับคล้ายๆกันนะแต่ว่าเป็นจะเป็นการแบบข้ามนะครับหรือเป็นการต่อโน้ตนะครับเราเล่นหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วนิ้วชี้เราขยับมาที่ห้า หก เจ็ด แปด และพอห้า หก เจ็ด แปดปุ๊บเราไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ามันจะกระโดดหน่อยแต่ว่ามันก็เหมือนกับการที่เราเล่น อย่างนี้แต่ว่าเราเรียงนิ้วแทน นะแบบนี้ โอเคสองโน้ตในหนึ่งจังหวะ ลองดูก่อนนะครับ ถึงแค่นี้ก่อนนะ ถ้าสังเกตตอนกระโดดเนี่ย มันสไลด์เหมือนที่เราแบบฝึกหัดที่ผ่านมาเนี่ยแหละครับแต่ว่ามันไกลขึ้นพอไกลขึ้นเราก็ต้องฝึกควบคุมมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเริ่มซ้อมจากช้าๆนะพอเราถึงช่องที่สิบสองแล้วเนี่ย มันจะมีขากลับครับขากลับเราก็ต้องดีดช่องที่สิบสองอีกทีหนึ่ง ยกทีละนิ้วพอยกทีละนิ้วปุ๊บ พอจบตรงนี้นิ้วก้อยเราจะต้องมาอยู่ ช่องที่แปด นะ นิ้วชี้เนี่ยจะเป็นแกนกลางสไลด์ไปเพราะถ้านิ้วชี้ออกเนี่ยนิ้วอื่นมันจะเคว้งทันทีเลย ตามถ้าแบบฝึกหัดเนี่ยการถอย มันจะยกสามนิ้วรอไว้แล้วปุ๊บ มาที่ช่องที่แปด แล้วก็ช่องที่สี่ ตามแถบเลยโอเคเล่นให้ดูนะจ๊ะ ถ้าใครได้แล้วก็ไปเส้นสองอันนี้ค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับนะเอาไว้ซ้อมเอาไว้ซ้อมเลือกซ้อมเอาโอเคต่อไปนะครับจะเป็นการแบบกลับมาไล่ปกติละ หนึ่ง สอง สาม สี่นะนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่าเราจะมาเริ่มที่เส้นหกช่องที่หนึ่งนะครับแล้วเราไล่ลงรูดมาหมดเลยนะครับแบบนี้ นะตรงนี้นิดนึงเนี่ยตอนไล่ลงเนี่ยเราก็ไล่มาเรื่อยๆนิ้วชี้นำมาก่อน นะรักษาระเบียบนิ้วให้ดี แต่มือขวาเนี่ยเมื่อเราไล่ลง พยายามเอามือเนี่ยบล็อกด้านบนสายที่เราเล่นผ่านมาแล้วไปด้วย สักนิดหนึ่งนะ พอ เราไล่ลงปุ๊บหกเส้นปุ๊บเราก็ขยับมาหนึ่งช่อง มันจะเป็นสอง สาม สี่ ห้า แล้วเราก็ไล่ขึ้น โอเคเป็นยังไงเดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ นะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยครับผมเราก็ไล่ ขยับฟึบไล่มาเรื่อยๆนะครับสำหรับแบบฝึกหัดนี้ โอเคแบบฝึกหัดต่อไปนะครับอันนี้โหดหน่อยนะเป็นการไล่ลงมาเหมือนเดิมเลย แต่ว่าเราเปลี่ยนนิ้วนะครับเราจะเริ่มที่นิ้วสอง สาม สี่แล้วก็ยกเป็นนิ้วหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่งพอเราไปเส้นที่ห้านะครับเส้นต่อไปเนี่ย นิ้วชี้จะตามมาทีหลังนะเราเราจะต้องให้ นิ้วกลางเนี่ย มาทำงานก่อน ตรงนี้จะกลายเป็นว่านิ้วกลางของเราเนี่ยจะเป็นจุดโฟกัสนะครับ ตัวแรก เนี่ยไม่ว่ายังไงนิ้วกลางไปก่อนเลยแล้วนิ้วชี้ตามมา ต่อไปนะครับอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะสามนะครับพอสามเนี่ยสามหนึ่งไอ้นิ้วสองนิ้วหนึ่งเนี่ยต้องรอละ เนี่ยกดรอไอ้นิ้วก้อยก็อย่าไปไหนไกล สามหนึ่ง แล้วพอสี่ เราจะต้อง ลงทั้งสามนิ้ว สามนะครับสามนิ้วลง ยกสองนิ้ว อ่าหนึ่งสามหนึ่งสี่ลงสามนิ้วสี่ แล้วก็สองยกสองนิ้ว โหด <laughs> อันนี้โหดนะถ้าใครแบบ อยากซ้อมแบบเฮ้ยมันง่ายกว่านี้หน่อยไหมพี่ก็เปลี่ยนตำแหน่งก็ได้นะครับ เนี่ยเราใช้ นิ้วไอ้สามหนึ่งสี่สองเนี่ยตรงตำแหน่งไหนก็ได้ นะซึ่งที่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับตรงนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นเร็วเล่นแบบ speed อะไรเลยคือเราฝึกควบคุมนิ้วนะโอเคเล่น มันมีจุดที่ยากอีกก็คือตอนเปลี่ยน พอเราเล่นถึงสองเนี่ย เราจะต้อง ตอนเปลี่ยนอ่ะ ถึงตรงนี้นิ้วนางเราลงมาก่อนเลย ตรงนี้อนุโลมให้ได้ว่านิ้วสองเนี่ยไม่ต้องมาพร้อมกันเพราะว่าเราเล่นสามหนึ่ง นะ เพราะถ้านิ้วกลางมาด้วยเนี่ยมันจะแบบต้องกระโดดมา ให้แค่นิ้วนางมานะครับอันนี้นะครับมือขวาเราจะดีดนะครับลงไปทีละเส้นเลย หกห้าสี่สาม นะครับเป็นการดีดสลับเหมือนกันนะครับแล้วนิ้วเนี่ยมันจะเฉียง นะ นะทริคนิดนึงนะครับของแบบฝึกหัดนี้ก็คือ เมื่อเราดีดไปแล้วอ่ะ ไอ้นิ้วที่ดีดไปแล้วเนี่ยไม่ต้องไปไหนไกลไอ้นิ้วชี้เนี่ยเพราะว่า ชุดต่อไปเนี่ยเราแค่เลื่อนลงมานิ้วละหนึ่งเส้นนะครับ ตรงนี้นะครับวางนิ้วนะครับเหมือนกับแบบฝึกหัดตะกี้เลยแต่ว่าเราจะดีดสลับสายกันสายหกนะครับเราดีด ห้า หกแล้วก็สี่มือขวาเป็นดีดสลับตลอดหก สี่ ห้า สาม มันจะเป็นสายหกสายสี่สายห้าสายสามนะครับอันนี้ยากนะครับนะสำหรับท้าทายแล้วกันนะครับ แล้วก็จะเป็นนิ้วหนึ่ง สาม สอง สี่มันจะสลับกันละ โอเคครับ อันนี้เป็นแบบฝึกหัดที่ไม่ต้องเล่นก็ได้นะครับ ถ้าไม่ไหวนะครับ เล่นเป็นตัว X เลยนะครับ มันจะมีเราต้องเล่นแบบเฉียงขึ้นละ นิ้วชี้เนี่ยเราต้องมาลงที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะได้ฝึกเรื่องของการแบบเปลี่ยนตำแหน่ง โอเคครับสรุปอีกทีนึงนะครับ Day หนึ่งจุดห้า ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ควบคุมนิ้วนะครับ อีกระดับหนึ่งนะ ในส่วนของทุกๆการเรียงนิ้วเนี่ยครับนะ นิ้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย จริงๆเราก็ออกแบบดีไซน์แบบฝึกหัดเองได้นะ อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ช่วงหลังๆ เลเวลหลังๆ เนี่ย ไม่ต้องแบบฝึกแบบเยอะก็ได้นะ ก็เป็นการแบบท้าทายซะมากกว่านะครับ จริงๆมันมีแบบการวางนิ้วอีกโหดหินอีกเยอะมากมายเลยนะครับนะ ถ้าสำหรับคนที่จะพัฒนาไปให้แบบเหนือมนุษย์นะครับ อันนี้เป็น guideline พอประมาณให้ทุกๆคนได้ลองซ้อมกันดูนะครับ โอเคครับ ขอให้สนุกกับการซ้อมกีตาร์นะครับ แล้วเจอกันใน Day ต่อไป